ป้อนแบบเมื่อวานก็ได้มั้งแม่ กลัวแมวเหรอ ลงมาแล้วแม่ แม่มานี่แล้ว ลงมา เร็ว ไปกินกุ้งกับแม่ไป ไปเร็ว มาไป มานี่มา มาเร็ว ให้แม่ป้อนไปนู่นแล้ว
แล้ว
ไปเร็วๆโดดไปหาแม่นู่นน่ะ ไปกินนะ ไปเร็ว
ตัวนั้นมาตัวนั้นโฉบมา
ไอตัวนั้นก็จะไล่
ตัวนั้นโฉบมา
มาแล้วมาแล้ว เกินเนาะโอ้โห
กลัวก็กลัว จะระแวงอะไรนะ
เจ้าหลง ถึงเวลามาแล้ว มันระแวงตัวล่าง ครับบรรยากาศ
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ลมเย็นๆ ไปสะพานครับ
ไม่มาหรอก
เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เรือวันนี้เรือมาจอดเยอะลมแรง
ตัวนั้นนั่นนั่น
มาแล้วแม่ให้อีกตัวนั้นด้วย
มันไม่รับอ่ะ
ล่ะ
มันไม่กล้าเข้าใกล้
มันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเลี้ยงคู่เลย
แต่มันไม่กินอ่ะ มันใกล้แต่นี่
เอามาหลงมันก็กลัวตัวนั้นก็กลัว
ตัวที่ขากระเพกกระเพกไปไหน
ไม่รู้นะ
หายไปแล้ว หันแล้ว
มีหลงนี่แหละสัมผัสได้ รอดตายตั้งแต่ขึ้นพายุเมื่อสามปีได้แล้วมั้งแม่นะ ได้ปะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
มาเร็วๆ ตอนนี้นะ ได้แล้วนะ
มันก็เกินในหลงเอ้ย
กลัวอะไรนักหนา
จะให้ป้อนอย่างเดียว <laughs> ครับ ป้อนอาหารลูกเขาก่อน
เอาวางไว้อ่ะ เอาวาง
วางไว้ตรงไอ้ตะข่ายมันก็มาจิกกินเอง
<laughs> คนอื่นเขาก็มีธุระเหมือนกันในหลง อย่าให้ ป้อนอย่างเดียวอยู่นั่นน่ะ กินเอา มันก็หิวนะพ่อนะไม่ใช่ว่าไม่หิวนะ เห็นมันก็กินมันก็กินนะ
มันมีห่วงติดขาอยู่นี่ล่ะ
มีที่ผมทำไว้ไงใช่
จับมาได้เหรอ
ได้ไงจับไว้ที่มันจิกหัวผมเลือดออกอ่ะ มันก็เลยระแวง มันก็จับมันได้นะมันกินอยู่ หมดแล้ว อิ่มแล้วทีนี้ หมดแล้ว9 ตัว 10 ตัวพอแล้วพรุ่งนี้กินใหม่แม่ไปแล้วเขาไม่รอแล้ว ตัวเองมัวแต่ลีลา เอามา มัวแต่ลีลา ไปยัง พอแล้วพรุ่งนี้กินใหม่ ไป ไปแล้วเราพรุ่งนี้กินใหม่ นู่นนะครับ ตรงที่เขาที่เห็นฝั่งตรงข้ามนี่ครับเขาที่เขาให้บริการเนาะที่บ้านยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ เขากำลังก่อสร้างต่อเติมอะไรอยู่ นะครับลองเข้าไปดูนะค้นหาดูไปแล้วเจ่าหลง นู่นปอกปูน นะครับลองเข้าไปหาดูนะแต่ส่วนที่บ้านพ่อเขาเพิ่งจะทำเสร็จยังไม่เต็มร้อยดีเนาะพ่อเนาะ ยังไม่เต็มร้อยดี นั่งพักกันก่อน นะครับมีตู้แช่มีตู้อะไรตกถามว่าตกปลาได้ไหมตกได้เฉพาะน้ำขึ้นนะครับ ก็น้ำเพิ่งจะขึ้นมานี่เอง ครับก็ตกตรงนี้เอง นะครับตกกันตรงนี้แหละ นะครับก็โยนหย่อนเชียงหลิวหย่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับก็ เดี๋ยววันไหนให้บริการเดี๋ยวจะลง คลิปบอกนะครับก็จะถ่ายเป็นคลิปบอกทางคลิปนะครับก็ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดแม่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดให้บริการรอให้เขาทำโครงหลังคาอะไรตรงนี้เสร็จแต่ตอนนี้ก็เป็น นั่งตกกันเองสบายสบายตรงนี้ครับ ก็เป็นช่วงนี่แหละอย่างที่เห็นนี่แหละฝั่งตรงนี้ก็จะเป็น หน้าลงอวน นี่ครับพ่อเขาจะกั้นไว้ส่วนใครส่วนมัน นะครับเวลาลูกน้องมาก็จะขึ้นอวนอยู่ตรงนี้ครับ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายกันนี่ส่วนรถเข็นไปเข็นอวนตัวนี้ก็ลงอวนข้างในเวลามาจังหวะคนเยอะๆเหมือนในคลิปผมนั่นแหละนะครับมันเยอะ แม่เขาบอกว่ากลัวไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวพ่อเขาจะทำห้องน้ำ ไว้รองรับตรงนั้นนะครับนี่บริเวณบ้านนะครับ ที่ต่อเติมมา ไว้นั่งตกปลานั่งรับลมไว้นั่งกินข้าวนี่ก็ บรรยากาศมองออกไปฝั่งนี้ก็จะเป็น ทะเลครับนี่สวยงามครับเรือจอดเยอะมากนะครับ นี่ครับ นู่นครับตรงนั้นก็จะเป็นบ้านพักทั้งนั้นแหละนะไม่รู้ว่าเขา เปิดรับบริการแบบไหนลองเข้าไป search ดูนะครับ ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะครับต้องเข้าไปค้นดู นะครับถามผมผมก็ตอบไม่ได้นะครับแต่นี้ก็เราจะ ส่วนของเรานี่ผมเพิ่งจะไปนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นนะครับนอนเล่นของพ่อก็ยัง นี่อยู่อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นตู้แช่ เพิ่งจะขนออกมานะครับนั่งเล่นพักผ่อนกันก่อน นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ไม่มีอะไรกั้นนะครับนั่งตกสบายครับเดี๋ยวรอ ให้แม่บอกว่าเปิดบริการรับเดี๋ยวก็ผมก็จะลงเฟซ บอกนะครับ นี่ครับง่ายๆอยู่กันแบบสบายๆนี่รู้ว่า ไม่ให้แบบ คนนอกเข้ามาจุนจ้านนะครับแบบลูกน้องก็ส่วนของลูกน้องไปเวลามันขึ้นอวน นะครับส่วนนี้ก็เอาไว้นั่งเล่นนี่ พ่อเขาชิวๆเย็นไหมพ่อ เย็นเนาะ เหนื่อยๆมานั่งรับลมก็สบายนะ <laughs> นี่ครับก็นั่งเล่นกันแบบนี้เลยของเดิมก็จะอยู่เฉพาะเขตที่พ่อนั่งนี่พ่อเขายื่นออกมานี่ก็ตาม4 เมตรนั่งสบายครับ เดี๋ยวจะเอาโต๊ะมานั่ง ตั้งนั่งกินข้าวหรือดิ้งนั่งดิ้งก็ไม่รู้ <laughs> แล้วแต่พ่อเขา ต่อเติมไปเรื่อยๆ นะครับส่วนนี้ก็จะตอนนี้เป็นสแลมอยู่ นะครับเป็นสแลมอยู่เดี๋ยวทำเทพื้นข้างล่างเสร็จแล้วก็จะค่อยขึ้นหลังคาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ บริเวณบ้านตรงนี้ก็จะเป็น ทะเลเนาะ ยังมียังเสาห้วนๆอยู่นะครับยังไม่ได้ต่อเติมหลังคา นะครับนี่บรรยากาศครับ นี่เจ้าหลง บินไปบินมานี่เจ้าหลง เดี๋ยวหิวก็มาเกาะครับมาเกาะที่บ้าน ไว้เจอกัน คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ